ฮัลโหลค่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย ไม่ได้ลงคลิปตั้งนาน เกือบเดือนกว่า อ่า วันนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะจำแบบนี้ได้นะ ฮะแบบที่ผมลงคลิปเป็นคลิปแรกเลย วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับ ครับเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือชนะให้ได้หนึ่งเกมนะฮะ คลิปนี้จะยาวเป็นพิเศษเพราะน่าจะรู้นะครับว่าว่าชนะเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยากมากแต่ผมไม่ นี่เห็นดาบนี้ไหม มันจะเป็นดาบแห่งโชคชะตาให้ผม แล้วและที่ผมจะเอาเท่สุดนี้ก็คือ ชิปล็อกสวิตมาแน่นอน มาดูกันครับ เย้ เขาทำแล้ว เย้ ใคร ใคร ใครอยาก วันนี้นะครับเราจะมาซิ่ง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  นะโอ้เริ่มมาเลย ไป โกโจซาโตรุ จะเอาไง ช่วงนี้ ช่วงนี้โกโจซาโตรุกลายเป็นการ์ตูนไม่ค่อยดังเลยอะ อืม โอ้โห นี่มันการ พี วี พี อะไรกัน โอ้ my god เขากำลังจะตีตัวโอ้โห โยนเกมกัน ทุกคนคิดว่าเขาโยนเกมกันหรือเปล่าน่ะ เขาโยนเกมกันบ่อยมากเลย เออนั่นไง โอ้โห โอ้ my god ทุกคนผมว่า challenge นี้น่าจะเป็น challenge ที่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าจะมีคนตายรัวๆเลย ตี ชึบ หายตัว เป็นไงทุกคน skill หายตัวผม ทุกคนจะเห็น น่าจะเห็นนะว่าผมหายตัวอยู่ ทุกคนก็น่าจะนึกว่าผมตายแล้ว แต่ว่าไม่ ชึบ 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 โอ้ไม่นะ ทุกคน ผมเปลี่ยน challenge ทันไหมเนี่ย โอ้โห ตายอีกแล้ว โอ้โห ไม่ ไม่น่าเดินไปหาเขาเลย เนาะเรา สงสัยผมต้องเปิดโหมดดาบเอาจริงแล้วสินะ ชิง ทุกคนห้ามดูถูกดาบนี้เพราะดาบนี้ดาบที่ผมนั้นอุตส่าห์ไปหามาแทบตายก่อนผมจะได้ดาบนี้มา ผมจะใช้พลังแห่งดาบนี้นี่แหละในการจัดการพวกมันให้หมดสิ้น โอเคผมพูดถึงมากพอแล้วได้เวลา ชิปล็อก ให้ตัว โอ้ my god นี่มัน skill หายตัวอะไรกัน โอดีโอดีโอดี เห็นไหม อ่าอยู่ในความมืดนะครับตอนตอนนี้โอ้โหเครื่องกระตุกจังเลย อุ้ยมีคนกลางบาเรียแล้วมามามา ถ้าผมได้ได้บาเรียมาเมื่อไหร่นะผมผมจะใช้เนี่ยแหละสแปมเขาให้หมดเลย ให้ตัว เอาจริงนะทุกคนตาเกี้ยผมน่าจะหายตัวให้เขาให้เขาตีบอลใส่ตัวเองอะ โอ้หายตัวกัน โอเคไม่ต้อง โอ้ไปไว โอ้ทุกคนกวนสมาธิผมอ่ะ อ่านั้นเปลี่ยน challenge ก็แล้วกันนะ ผมจะต้องทำให้เหลือสองคนสุดท้ายให้ได้ ถึงเป็นอันชนะ อ่ะก็แล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้มันยากเกิน ทุกคนอาจที่อาจจะเซียนนะเนี่ยจะไม่จะไม่รู้เลยว่าผู้เล่นใหม่มันเล่นยากแค่ไหน เปิดโหมดเอาจริง ถ้าถ้าใครมาหาฉันนะฉันจะหันแบบนี้ให้ตัวเอาเผลอกดเฉย โอ้โหย เออทุกคนผมขอเปลี่ยน โอ้ challenge ยากเกิน ขอคลิปนี้แค่เจ็ดนาทีก็พอละ งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป้าหมายไปก็คือเล่นให้ครบเจ็ดนาทีนะ ผมจะ ไม่ไหวละ ผมแพ้อะผมตะกี้ผมได้เหลือสามคนสุดท้ายแต่ตะกี้มันหายตัว โอ้ ถ้าตะกี้มันไม่หายตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟาดร่วงเลยคอยดู ทุกคนเห็นเห็นเป้าผมเป็นชิปล็อกไหมตึงเป้าทุกคนเป้าชิปล็อก ดูนั่นดิปั้ง ปั้งปั้งปั้ง ทุกคนแต่จะว่าไปผมก็ฆ่าคนได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายก็แล้วกันให้คือผมขอฆ่า เป้าหมายของเราก็คือฆ่าคนได้คนหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะก็คือถ้าถ้าผมชนะเนี่ยผมอาจจะถ้าถ้าผมตีคนตายคนหนึ่งเนี่ย ถือว่าผมชนะทันที ได้เวลาจังหวะนี้ได้เวลาหนึ่งหนึ่งฮะ ทำไมคุณไม่เข้าระยะประชิด ระยะประชิดแล้วคุณเดินถอยหลัง มา ผมจะมาฆ่าเขากัน นะครับ ไม่มีใครถ้าใครคิดถึงผมเนี่ย เนี่ยต้องทำให้คลิปนี้กดใจกดไลค์ให้ถึง ถึงห้า สิบซับนะ เอ้ยถึงห้าสิบ นะ วัดสัญญาวราช โอ้โห ไปกันทีละคนนะ ชึบ ตีคนอื่นฆ่า ไปเลยเด้อ ฮึบอุ้ยเกือบเกือบ ชุบ โอ้ไม่นะทุกคน โอ้ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าผมทำ challenge ไม่ผ่านผมทำ challenge ไม่ผ่านจริงๆทุกคนผมทำไม่ได้จริงๆแต่ว่าเราแต่ว่า ทุกคนก็น่าจะเห็น skill ทั้งหมดที่ผมมีนะ นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ยาวไป ก็เราเล่นกันมากพอแล้วนะครับ ก็เราก็เล่นไป สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหรือห้าตาเนี่ยแหละครับ ผมจำไม่ได้แล้วอันนั้นก็ bye bye see you tomorrow goodbye for you เอ๊ะมีของขวัญมาพอดี ตึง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 